วันนี้เดี๋ยวพาไป ซุปเปอร์ จะไปซื้อของมาทำ ข้าวเย็น น่าจะเป็นชาบูนะวันนี้ อันนี้ก็เพิ่งออกมาจากหอประมาณ ตอนนี้กี่โมงวะ3 โมง ไป เดี๋ยวพาเดินไป ดูซูเปอร์ที่ญี่ปุ่น ประมาณ 5 นาที แวะไป เดี๋ยวเจอกัน เดินผ่านบ้านคนญี่ปุ่นแทบทุกหลังเลยอะบนหลังคามันจะมี ตุ่มๆอะไรสักอย่างอยู่อะไม่รู้มันคืออะไร แม่นัดกับฟินฟินรู้ไหมอะ เนี่ยไอ้ตุ่มๆที่อยู่บนหลังคา ถึงแล้ว Supermarket ยามาซาวะ แล้วก็ข้างๆมีไดโซะด้วย เดี๋ยว เราไปไดโซะกันดีกว่า ไปเดินดูของว่ามีอะไรที่มันขาดบ้าง เพราะไดโซะน่าจะถูกกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป ยามาซาวะซื้อของกินเย็นนี้กับตอนนี้ ไป ตะกร้าก็น่าจะพอ โอเค ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งของไดโซะแล้ว ตะเกียบ ตัวเกี่ยว ถุงซิปล็อก ผ้าเช็ดโต๊ะ ที่รองขาเก้าอี้ ชามกินมาม่า ถุงใส่ของขวัญ และ เพิ่มความสดชื่น ต้นไม้ปลอมหนึ่งต้น ไป จ่ายตังค์ เดี๋ยวไปซูเปอร์ต่อ เรียบร้อย โดนไปทั้งหมด 1,760 เยน เดินมาที่เคาน์เตอร์ได้ถ่านแถมมา AAA เหลือแค่ซื้อปลั๊กพ่วง ปะ เดี๋ยวไปซูเปอร์ต่อ ซื้อของกินเย็นนี้ ไป ซุปเปอร์ ต้องรถเข็นกันหน่อย ไป เดี๋ยวไปลุยซื้อผักกันก่อน ค่อยไปซื้อเนื้อ เอ้ยเจอแล้ว ไปผัก เดินผ่านบูธส้ม บอกเลยว่าหอมมาก ขนาดเป็นคนไม่กินส้มนะเนี่ย ไม่นัดมานี่ต้องโดนแน่ๆเลยอ่ะ ดูดิ สีสวยมากเลย หอมด้วย เห็ดเข็มทอง 100 เยน อันเบลอเอ้ย ไม่เอา เอาอันเล็กละกัน เอ้ยทำไมอันเล็กมันก็100 เยนเหมือนกัน เอาอันใหญ่ละกัน ไป อันนี้ไปเลยเห็ดออรินจิหั่นแล้วเรียบร้อยสบายบรือหนึ่งอัน เนื้อลายสวยมาก ดูดิถาดเบอเริ่มเลย1,500 เยนอ่ะเมื่อวานไปกินร้านได้อยู่หน่อยเดียว2,000กว่ามันดูดีมาก โอ้อะไรบ้างเนี่ยดูงงไปหมดแล้วตรงนี้น่าจะเป็นฝั่งเนื้อย่างยากินิกุ เดี๋ยววันนี้เราชาบูมันอยู่ไหนเนาะเจอแล้ว อันนี้เปล่าชาบู นี่ โอ้ เล่นแพ็คนี้เลย 900 เยนอยู่ตัว โอ้ย สวยสวยสวย เอาแพ็คไหนดี เอ้1,200 อันนี้กินได้หลายมื้อไหมเนาะนี่ละกันถูกสุดทำไม800กว่า มันเอาล่างดีกว่า อันนี้ดูนี้นะ ไป มาดูหยิบเลย ไป อันนี้ด้วยละกัน ดูสวยดีอ่ะ ไป แช่ปิดไป ค่อยทำ ไป อันนี้ก็น่ากินอะไรไม่รู้สันนอกหรือเปล่า ตุนของเลยตุนของไอตัวอุ้ยสวยอะเอานี้เลย ไปทำอะไรได้ก็ไม่รู้ซื้อยับ สเต็กหน่อยไหมล่ะ โอเค ถ้าใครอยากกินก็ซื้อไปเลย เสียงไม่นัด โอเค ถ้างั้นซื้อนะ ไป <laughs> สามชั้น ไป356 เยน เอ้ย มีลดราคาเดี๋ยวลดราคา เฮ้ยทำไมราคาลดราคามันดูไม่ดีเลยอ่ะ เออ เอานี้ละกัน มันดูเก่าๆแล้วอ่ะ เอออันเล็กก่อนอันเล็กไปลองกันนี่ กองพันเนินละ ผ่านอันนี้ซุปปลาโอ ได้หนึ่งขวด แล้วก็ ซุปสาหร่ายคอมบุ ไว้ทำสกีน้ำดำ ไป มาซื้อผัก ได้แต่เนื้อกับน้ำซุปอะไรไม่รู้เต็มเลย เอ๊ะเอ้ย มันต้องมีวากาเมะอะป่ะ เดี๋ยวเดินหาวากาเมะก่อนนะ เจอแล้วโซนสาหร่ายอยู่ไหนนะวากาเมะ อันนี้ นี่เปล่า คันโตะวากาเมะโอเค เดินผ่านไข่ อันนี้ เอ๊ะ ไข่อะไรวะ ไข่เป็ดอะปะ องคินทามาโกะคืออะไรวะ องคินทามาโกะ300 เยน300 เยนก็80เออ ได้อยู่ ไปหนึ่งแพ็ค น่าจะไข่ไก่อะมั้ง ไข่เป็ดก็กินได้ ไป สิ25วันที่16หมดอายุวันที่16ได้อยู่มั้ง เฮ้ย ที่วางไม่พอแล้ว เต็ม เจอแล้ว ยาแปรงสีฟัน เฮ้ยอันไหนนิ่มนะ ยา นี่ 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 ยาวาราคาเมะนิ่ม แล้วปลั๊กพ่วงพานาโซนิก1,700 เยนนะ1,700 เยน1,800 เยนเท่าไหร่นะ400หรอ400 400กว่าบาทเนี่ยแพงจัง ไม่มีตัวเลือกเลยอ่ะ อันนี้แหละทั้งมัน ไปจะได้ไม่ต้องไปอีกห้างหนึ่ง แล้วเราก็กลับมาถึงโซนผัก เอาแครอทไปละกันเท่าไหร่นะ250 เยนไปสามหัว ปึ๊บ ก็ ต้นหอม200เอาไปก็ได้ ใช้ใส่น้ำดำน่าจะโอเค ไม่มันดูช้ำๆนะนี่ มีฮ่องเต้น้อยด้วย นี่ โอ้ย สดมาก ไป เต็มรถ <laughs> อร่อยเหาะแล้ววันเนี้ย เฮ้ย นี่ปวยเล้งหรือปะ ใช่แหละ ปวยเล้งเหรอ ใช่ ปวยเล้ง ไปเลย ต้นอะไรอีกอะ เต็มเลย หมดแล้วที่เหลือเป็นผักสลัด โอเค ไปจ่ายตังค์ดีกว่า ดูเต็มรถเข็นไปหมดเลย โดนกี่บาทเนี่ยวันนี้ ดูสภาพ ของซื้อเยอะไม่คิดว่าจะแบกกลับยังไง ในกระเป๋า <laughs> ขวดน้ำจิ้มสองอันของเต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวขาเดินกลับไม่ถ่ายแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย โอเค แบกของก่อน แถมนิดนึง อยากลอง เมื่อกี้ลืมไปว่าซื้อไอ้ shopping bag อันนี้มาจากไดโซะที่มันเป็นถุงพับได้ยัดเข้าไปในนี้ แล้วก็ยัดใส่กระเป๋ามามันจะไม่พอใช่ไหม เมื่อกี้ถ้าเอาถุงมาใส่นะ ดู พอสบายๆ แล้วเราก็ถือกลับมาง่ายดู ใส่ไปปั๊บ ปั๊บ จบ กลับมาชิวๆ ใบเดียว เมื่อกี้แบกมาตั้งไกลใส่กระเป๋าจะไม่พอ <laughs> ปานี่จริงๆเลย แถมซะหน่อย เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าลืม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปกินข้าวปั้นก่อน แล้วก็ไม่แน่ใจตอนเย็นจะกินข้าวอีกไหม ถ้าทำก็อาจจะทำสุกี้กิน แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมารีวิวของใช้ให้ ว่ามีอะไรของญี่ปุ่นหรือของไทยที่เอามาแล้ว ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง อะไรต้องซื้อเพิ่มอีก อะไรใช้ดีใช้ไม่ดีนะ เผื่อกลับไปครั้งหน้าจะได้เตรียมซื้อกลับมา โอเค บาย